พ่อเรามันบอกว่าให้เราไปนอนให้เราไปนอน อุ้ย อุ้ย โอเคพ่อหนูนอนอยู่ หนูนอนอยู่จ้า แล้วพ่อก็วิ่งออกไป เอาละตอนนี้เราก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Weird Strict Dad นะคะคือใน map นี้เนี่ยมันจะเป็น map แนว horror นะหรือว่า map แนวสยองขวัญงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะ horror หรือสยองขวัญยังไง จะเห็นว่าตอนนี้เราได้รับบทบาทเป็นตัวละครตัวหนึ่งในเกมนะ เป็นตัวละคร basic มากแต่จะเห็นว่าทุกคนใน map เนี่ยคือแบบว่าเป็นตัวเดียวกันหมดเลย แล้วคราวนี้ดูเหมือนกับว่าในเกมอ่ะมันให้เราขึ้นรถไปนะ แล้วก็เลือกเลยว่าเราจะขึ้นคันไหนอ่ะเราไปคันนี้ก็ได้นะนี่และนี่คือพ่อของเรานะนี่พ่อของเราอยู่นี่พ่อเราบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปนั่งในรถนะตอนนี้เราก็เข้ามานั่งและนั่งตรงคนขับเลยเหรอแล้วมันก็นับถอยหลังเพื่อเข้าสู่โหมดการเล่นนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงมาแล้วทุกคนนะมาแล้ว แล้วพอเราเข้าสู่โหมดการเล่นจะเห็นว่าเราอ่ะนั่งอยู่หลังรถนะแล้วคนขับคือพ่อเราแล้วตอนนี้พ่อเราก็เลี้ยวรถเข้าไปในบ้านแล้วโอเคเลยเวลาตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะคะกำลังจะค่ำแล้วด้วยอ่ะตอนนี้นะเราก็ลงมาจากรถแล้วในเกมมันบอกว่าเราสามารถเปิดไฟฉายได้โดยการกดตัว F นะคะคลานได้แบบนี้โอเคได้เลยโดยการกดตัว C นี่คือพ่อเรานะจำไว้นี่คือพ่อเราแล้วในเกมมันบอกว่าให้เราอ่ะเข้าไปในบ้านโอเคค่ะเราก็เข้าไปในบ้านนะปึ๊บเปิดประตูเข้าไปอ่ะพอเข้ามาปุ๊บโอ้โหอะไรเนี่ยทำไมขยะเต็มบ้านขนาดนี้แล้วเกมมันบอกว่าให้เราทำการเนี่ยทำความสะอาดบ้านโดยการเก็บกวาดถุงขยะนะคะอ่ะโอเคได้เลยมีกี่ถุงก็ไม่รู้แต่จากการสอดส่องสายตาไปมองนั้น <laughs> โอ้โหหลายถุงมากเอ๊ะเดี๋ยวนะ พ่อเราคือเข้ามานั่งดูทีวีแล้วนะคะแล้วคราวนี้ในระหว่างที่พ่อเราดูทีวีอ่ะเราก็ทำการเก็บกวาดบ้านให้พ่อเรานี่ค่ะถุงขยะเยอะมากอ่ะแล้วทำไมกินเราต้องเอามาวางกลางบ้านขนาดนี้เนี่ยแล้วดูเหมือนกับว่าก็ยังไม่หมดนะโอเคเราก็ขึ้นไปเก็บชั้น2แบบนี้เก็บไปเลยจ้า ฟึบเรียบร้อยแต่ก็ยังไม่หมดนะยังมีอีกนะนี่ตรงนี้ก็มีอีกนะทุกคนนะก็ทำการเก็บไปจ้าเอ๊ะทำไมกินกันเยอะกันแยะขนาดนี้เนี่ยแต่ก็ยังไม่หมดอีกในห้องนี้คิดว่าน่าจะเป็นถุงสุดท้ายแล้วคิดว่านะไปค่ะเรียบร้อยตอนนี้เราก็เก็บถุงขยะหมดแล้วรู้สึกว่าถุงขยะน่าจะมีแค่นี้แหละและเกมมันก็บอกว่าให้เราเนี่ย ลงไปทำก๋วยเตี๋ยวให้พ่อเรากินนะดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องไปกินข้าวกับพ่อเราแต่ว่าเราต้องเป็นคนทำอาหารให้พ่อเรากินนะนี่อันนี้เราก็เดินเข้ามาในครัวแล้วพ่อเราเนี่ยก็มานั่งรอในครัวแล้วมันบอกว่าให้เราทำก๋วยเตี๋ยวเหรอยังไงเนี่ยอะดูเหมือนกับว่ามาเปิดตู้เย็นดิเปิดตู้เย็นปุ๊บเราก็จะได้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะแต่ว่ายังกินไม่ได้นะเราต้องมาผัดก๋วยเตี๋ยวก่อนนะจ๊ะ จะกินเส้นสดๆไม่ได้นะคือตอนเนี้ยเรากำลังแบบว่าทำการผัดก๋วยเตี๋ยวอยู่นะโอเค เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยจากเส้นสีเหลืองจะกลายเป็นสีน้ำตาลไม่หรือเปล่าไม่รู้นะพ่อนะกินไปก่อนแล้วดูเหมือนกับว่าเราต้องทำให้ตัวเองกินด้วยนี่จ้ะเราก็ไปหยิบเส้นก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเราก็เอามาผัดนะคะอันนี้คือเป็นจานของเราและเราก็ทำการผัดไปจนกว่ามันจะสุกนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ไปนั่งนะคะแล้วก็วางปุ๊บ แล้วก็กินฟึบเรียบร้อยรู้สึกว่าพ่อเรากินหมดก่อนด้วยนะแล้วเราก็กินหมดแล้วจะเห็นว่าขีดด้านล่างที่เป็นความหิวนะมันขึ้นมาด้วยอะ่ะแล้วตอนนี้ต่างคนต่างก็อิ่มแล้วนะโอเคไปจ้ะแต่ว่าในตัวเกมเนี่ยมันบอกว่าให้เราเนี่ยเติมพลังงานไฟฟ้า <laughs> เดี๋ยวนะบ้านหลังนี้ใช้ไฟฟ้าแบบไหนเนี่ยเฮ้ยต้องมาเติมพลังงานด้วยเนี่ยนี่ไงโดยการไปหยิบถังนี้มานะแล้วคราวนี้เราก็เอามาเติมตรงนี้ฟืบ เติมแล้วนะคะตอนนี้เราเติมเรียบร้อยแล้วแล้วก็อุ้ยพ่อตกใจหมด <laughs> เกมมันบอกว่าให้เราฟังที่พ่อพูดโอเคพ่อบอกว่าพ่อรู้สึกว่ามีใครมาเคาะประตูเราข้างนอกน่ะ ใครก็ไม่รู้แล้วพ่อยังบอกอีกว่า งั้นเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวขอออกไปดูก่อนนะว่าใครมาเคาะเนี่ยฮะแต่ว่าลูกจำได้ไหมว่าลูกต้องนอนตอน4 ทุ่มนะเข้าใจไหมฮะถ้าเกิดลูกไม่ยอมนอนตอน4 ทุ่มพ่อจะโกรธนะต้องนอนให้ตรงเวลาด้วยแล้วพ่อเราก็ออกไปนอกบ้านนะคะเพื่อไปเช็คว่าใครมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วใครมาเคาะล่ะก็ไม่รู้นะแล้วเกมมันก็บอกว่าให้เราอ่ะขึ้นไปบนห้องนอนโอเคขึ้นไปบนห้องนอนเพราะว่าห้องนอนเราอยู่ชั้นบนขึ้นไปค่ะเราก็ทำตามที่เกมบอกเนาะอันนี้เราก็ขึ้นมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะชัวร์เลยโอ้โหเตียงมันเยอะจังเลยเลือกนอนไม่ถูกเลยคราวนี้แล้วเกมมันก็บอกว่าให้เราทำการเปิดแอร์มีแอร์อยู่นะทุกคนนะแอร์เหรอแอร์นี่ไงรีโมทแอร์ ฟืบเปิดแล้วนะคะเปิดยังอ่ะโอ้โหน่าจะเปิดแล้วแหละเพราะว่าควันฟุ้งมาขนาดนี้นี่ไอความเย็นหรือว่าแอร์มันกำลังจะระเบิดเนี่ยเฮ้ยทำไมควันมาขนาดนั้นน่ะแล้วเกมมันยังบอกอีกว่าให้เราทำการปิดไฟทุกดวงในบ้านปิดไฟทุกดวงในบ้านเหรอฟึบโอ้โหพอปิดก็มืดเลยแต่ว่าเรามีไฟฉายนี่มีไฟฉายโดยการกดตัว F แล้วเราก็ต้องทำการไล่ปิดไฟในบ้านให้หมดนะไปค่ะอันนี้ห้องอะไรเนี่ยห้องน้ำไหมเป็นห้องน้ำจริงด้วยแล้วก็ต้องปิดไฟในห้องน้ำด้วยนะเป็นการประหยัดไฟเพราะว่าเดี๋ยวพ่อกลับเข้ามาเดี๋ยวพ่อด่าเพราะว่าเราไม่ได้ปิดไฟในบ้านก่อนนอนอันนี้เราก็ปิดนะลงมาปิดด้านล่างแล้วก็เข้าไปปิดในครัวนี่เลยปิดเลยจ้าเรียบร้อยตอนนี้นะเราก็ปิดหมดหรือยังอันนี้ห้องอะไรอ๋อยังนี่ไงโรงรถแล้วก็ต้องปิดตรงโรงรถด้วยโอเค รู้สึกว่าตอนนี้เราปิดทั่วบ้านแล้วนะแต่ว่าในเกมเนี่ยมันบอกว่าให้เราไปเปิดทีวีเอาทำไมอ่ะเปิดทีวีฟึบ เปิดแล้วแล้วยังไง มันบอกว่าให้ฟังข่าว นี่คือข้อความจากหน่วยงาน FBI ตอนนี้ได้มีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางน่ากลัวมาก เราคิดว่าเขาน่าจะเป็นผีโอ้ยอะไรเนี่ย ใช่เหรอ ดูเหมือนกับว่ามันให้เราระมัดระวังตัวนะคะ เพราะว่าเจอผู้ชายคนหนึ่งป้วนเปี้ยนอยู่ในเมืองนี้ แล้ว FBI ยังบอกอีกว่าอย่าสบตาเขาไม่งั้นแล้วก็จะโดนดี แล้วเขายังบอกอีกว่าโปรด save ชีวิตคุณด้วย โอเคโปรดระวังตัว ตอนนี้ทีวีก็ปิดไปแล้ว แต่ว่าในเกมอ่ะมันบอกว่าให้เราไปทำการเช็คประตูนะว่าพ่อเราอ่ะกลับมาหรือยัง ประตูหน้าบ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไหนซิ เฮ้ย ประตูมันล็อกอ่ะ คือเราเช็คแล้วแหละ แต่ว่าประตูมันล็อกไง แล้วมันบอกว่าให้เราอ่ะทำการขึ้นไปบนห้องนอน เพื่อไปดูกล้องวงจรปิดนะ ดูกล้องวงจรปิดอย่างนั้นเหรอ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องนอนนะ อ่ะ ปิดประตูก่อน อุ๊ย ปิดประตูนะ ถ้าเกิดเราเปิดไฟได้ไหมอ่ะ เราเปิดไฟเหอะ เพราะว่ามันจะมืดเกินไปนะ แล้วคราวนี้มันบอกว่าให้เราอ่ะ ไปที่คอมพิวเตอร์ เพื่อไปเช็คกล้องวงจรปิด โอเค มาค่ะ เฮ้ย นี่พ่อเรานี่ แล้วผู้ชายคนนี้คือ เอ้ย หายไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย พ่อเราทำไมหน้า เอ้า พ่อเราวิ่งเข้ามาในบ้าน คืออะไรอะ เฮ้ย อะไรอะทุกคน เฮ้ย พ่อเรา มันบอกว่าให้เราไปนอน ให้เราไปนอน อุ้ย อุ้ย โอเคพ่อ หนูนอนอยู่ หนูนอนอยู่จ้า แล้วพ่อก็วิ่งออกไป โอ้โห น่ากลัวมากทุกคน เดี๋ยว พ่อเราเป็นไรอะ พ่อเราโดนผีเข้าสิงเหรอ อุ้ย อะไรจบเหรอ คือเราก็ทำตามเกมทุกอย่างนะคะ ดูเหมือนกับว่ามันมีตอนจบหลายแบบนะ แล้วตอนนี้นะคะ มันก็เป็นเวลาเที่ยงคืนใช่ไหม แล้วในเกมมันบอกว่าให้เราเอาชีวิตรอดให้ได้ในคืนนี้ คือเมื่อกี้พ่อเราน่ากลัวมากนะ เฮ้ย แล้วตอนนี้ก็มันบอกว่าให้เราทำการหลับนะคะ เฮ้ย นั่นไงพ่อเรามา อุ๊ย พ่อเรามาเช็คแล้วนะคะ อ๋อ พ่อเรามาเช็คเป็นรอบๆเหรอ อุ๊ย ถ้าเกิดเราไม่หลับนี่คือเราจะตุยใช่ไหมเนี่ย ดูเหมือนกับว่าพ่ออยากให้เรานอนซะเหลือเกิน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ลองลุกดูก่อนดิ รู้สึกว่าตอนนี้นะคะ ความหิวเราอ่ะ มันลดลงเยอะมากเลยนะทุกคนนะ ถ้าเกิดความหิวเรามันลดลงเยอะขนาดเนี้ย เราจะตุยได้นะทุกคน แสดงว่าเราต้องไปทำก๋วยเตี๋ยวกินใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอนอนอีกสักรอบนึงดีกว่านะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเดี๋ยวพ่อจะมาอีก เดี๋ยวเขาลงไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าเกิดเป็นเวลาเช้าเนี่ย แปลว่าเรารอดนะ เพราะว่าเราต้องเอาชีวิตรอดในคืนนี้ให้ได้ แล้วก็มั่นใจว่าพ่อเราอ่ะจะต้องขึ้นมาอีกแน่นอนเนี่ย อ่ะมาลุ้นกันเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ขีดความหิวเราอ่ะ มันลดลงไปเยอะมากเลยนะ ถ้าเกิดเราไม่ลงไปหาอะไรกิน เราตุยได้นะเนี่ย พ่อจะขึ้นมาอีกไหมพ่อ <laughs> หนูหิวแล้ว กลัวว่าถ้าเกิดเราลุกจากเตียงไปอ่ะ นั่นแหละพ่อจะมาไง มาแล้วพ่อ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 มาแล้ว โอเค พ่อมาเป็นรอบๆจริงด้วย เฮ้ย มาดิพ่อ นี่ไงพ่อมาแล้วเนี่ยนะจะดูหน้าพ่อสินั่น โอ้โห พ่อหนูนอนอยู่จ้า หนูไม่ได้เกเรนะ โอเค อ่ะ ตอนนี้คือพ่อเราอะไปแล้วนะคะไปแล้วไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวขอโอเค มา แล้วคราวนี้เราก็จะลุกลงไปข้างล่างเนี่ยนะแต่รู้สึกว่าน่าจะเปิดไฟได้นะ เปิดไฟดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดมันมืดแบบเนี้ยมันจะน่าอุ๊ย มันบอกว่าให้เราคานใช่ไหม ตอนนี้คือพ่อเราหลับอยู่นะคะ ในเกมมันบอกว่าให้เราคานนะคะ คานหลบพ่อนะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินเนี่ยจะเสียงดังใช่ไหม คือตอนนี้จุดประสงค์เราคือจะไปทำก๋วยเตี๋ยวกินนะ เพราะว่าเห็นพลังงานความหิวเลยไหมทุกคน พลังงานความหิวเรามันลดลงมาก ขอเปิดไฟก่อนเร็วๆ เดี๋ยวพ่อจะตื่นอีก ตอนนี้เป็นเวลาตี 2เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ไปเร็วไปทำก๋วยเตี๋ยวกิน เฮ้ยไม่นะ ไม่นะ ไม่ เฮ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ คืองงมากในระหว่างตอนที่เรานอนอยู่บนเตียงอะ่ะ เวลามันนานมากเลยนะ กว่าที่พ่อเราอะ่ะ จะมาหาเราอะไรแบบเนี้ย แต่พอเราลงมากินก๋วยเตี๋ยวอะ่ะ พ่อเรา โอ้โหทำไมพ่อเรามาไวจังอะโอ้ไม่ก็ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้กินยังมาตุยอีก ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้นะคะ ก็แบบว่าลองเข้ามาเล่นกันได้นะ เป็นแบบแนวเอาชีวิตรอดนะ แต่ว่าเป็นการเอาชีวิตรอดจากพ่อของเราทำไมพ่อต้องทำแบบนี้กับเราด้วยอะ แต่ก็ไม่โทษหรอกนะ เพราะว่าพ่อเราโดนผีเข้าสิง มันอาจจะมีตอนจบหลายแบบก็ได้นะทุกคนนะ ก็แบบว่าลองเข้ามาเล่นกัน แต่ว่าพี่นิวเนี่ยตุยตอนตี 3นะ <laughs> ไปแล้วนะทุกคนนะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บแล้วพ่อเราไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ไม่นะพ่อ ทำไมพ่อทำแบบนี้กับเรา <laughs>